Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ uke-uke กับเกม Overwatch นั่นเองนะฮะวันนี้เราพาพี่ขวัญมานะฮะมาเอ่อมามาเป็นตัวถ่วงเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เป็นตัวถ่วงนะพี่ขวัญเล่นสายซับนะจะบอกให่
เราเล นเราเล่นพี่พี่ขวัญเล่นเก่งอยู่นะฮะดูดูเวลนะฮะดูนะฮะพี่พีซื้อซื้อเกมมาก่อนพี่ขวัญประมาณสามสามเดือนสี่เดือนได้มั้ง
้ แน่นอนค่ะ <chuckles>
มาดูมาดูมาดูตัวพี่ขวัญนะฮะดูดู
อือหือ
ดูดูเลเวลนะ <laughs> หนึ่งร้อยสิบห้าดูเลเวลนะหนึ่งร้อยสิบห้าดูเลเวลพี่นะร้อยสามเอ็ดคิดดูพี่ขวัญติดขนาดไหน
อะไรเหรอ อะไรเหรอ <laughs>
<laughs> เล่นไปสามสิบสองเดี๋ยวเดี๋ยวลองบวกดูห้าสิบหกสิบ
<laughs>
หกสิบสี่ เจ็ดสิบห้า
อ๋อจะบวกชั่วโมงใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยเป็นร้อยชั่วโมงอ่ะ
<chuckles> เฮ้ยจริงจังเฮ้ยนี่เราติดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้ my god <chuckles>
เออ เป็นร้อยชั่วโมงอ่ะ แต่แรงพี่ขวัญได้แล้วแล้วพี่ขวัญเขาเล่นแรงบ่อยพี่ยังไม่เล่นแรงเลยฮะขาดอีกสองตาซึ่งมากับสองคนพี่ไม่แตะแรงแน่นอนนะฮะเดี๋ยวหัวร้อน
เถื่อนมาก แน่นอนแน่นอนเล่นแรงนี่แบบหัวร้อนตลอด <chuckles>
เล่น quick play ยังหัวร้อนเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เจอห้องแล้วละกันนะ
ครับผม
โอเคนะฮะตอนนี้เราเจอห้องแล้วนะฮะของจริงแล้วเมื่อกี้เมานะฮะอันนี้โบสกายาอินดัสทรี
โอ้โอ้โอ้
นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเราจะเป็นฝั่งอะไรเราเป็นฝั่ง defense อืม
ป้องกันค่ะคุณคะ
นั่นฮะเดี๋ยว
เล่นอะไรดีคะเนี่ย
ผมจะเล่นฟาร่า
อยากเล่นอันเนี้ย
ได้ฮะตามสบาย
แบทเตียนแบทเตียนแบทเตียน จะกากหรือจะโหดก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ
โอ้ย อยู่ๆก็คันจมูกนะฮะไม่รู้จะยิงแม่นหรือไม่แบบยิงยิงอยู่ฮัชิว
<laughs> ฮัตจิว
นะฮะตอนนี้เราขาดแทงก์
แทงกับฮิวนะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ขวัญเล่นกากเดี๋ยวพี่ขวัญก็เปลี่ยนเป็นฮิวให้นะ
ใช่เราอยากได้ฮิวเหมือนกันนะ
แต่ว่าขอลองดูก่อน
I need tank I I need tank
I need a tank
I need tank I need tank
นี่ไงฉันเป็นแท้งอ่ะฉันเป็นแท้งอยู่เนี่ย
แทงบ้าเลยล่ะ
นี่ไงแท้ง
ไม่ใช่แทงมันต้องอีกอันหนึ่งมันต้องรถถังต้องล้างล้างอติ
อันติมันไง อันติมันก็จะเป็นรถถังไงก็ใช่ไง
ว่ายิงเลยยิงเลย <laughs> ยิงเลย
อะไรเหรอไงเหรอมันก็แท้งเหมือนกันแหละพออันติก็จะเป็นรถถังฝั่งทน
นะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเคยดูนะฮะก็ตัวพี่ขวัญจะชื่อบาเชียนนะฮะ
ใช่
หรือแบชเชียนแบชชั่นอะไรแล้วแต่คนจะเรียกฮะ
แบทชั่นแบสเตียนแบทอะไรแบททุกอย่างอะค่ะ
ก็คือตัวพี่ขวัญจะตั้งเปลี่ยนตัวเองเป็นป้อมปืนกลได้นะฮะ
เป็นป้อมปืนกลใช
แล้วก็สามารถ่ฮิวตัวเองได้นั่นเองนะฮะ
หัวต้ม
แล้วก็ถ้า ulti พี่ขวัญจะกลายเป็นรถถังฝั่งทนนะยิงปุ้งปังปุ้งปังนะฮะ แรงมากส่วนของพี่พีนี่จะเป็นฟาร่านะฮะกด
แน่นอนค่ะบอกเลย
shift นี่คือจะพุ่งขึ้นฟ้านะฮะยังกับเอ่อบั้งไฟพญานาคนะฮะ
<chuckles> บั้งไฟพญานาคเปรียบซะเห็นภาพเลยคุณ
แล้วก็ปืนพี่ก็จะยิงเป็นบาซูก้านั่นเอง missile อะไรเงี้ยกด E จะเป็นการผลักผลักตัวฝั่งตรงข้ามให้กระเด็นนะฮะ
ตัวเธอหืดไม่ใช่หืดเถื่อนพูดผิด <chuckles>
นะเวลาอัดคลิปนี้เราจะเล่นกากลงหลายเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
นั่นสินะคะ จังหวะนี้เหมือนจะเห็นดีว่ามาแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมจริงด้วยดีว่าป้อมตัวแตกไปดีว่า
โอ้ย ใครยิงโอ้ยฮันโซช่วยด้วย
ฮันโซเข้าไปแล้วปะ
ไม่ใช่โอ้ยเอื้อโดนแม็กคีเกนจิลุม
โอ้ยแม็กคีแม็กครีแม็กครีแม็กครีพระ
ว้ายเวลาอัดทีไรกากทุกที
แม็ก ครี แม็กครีอุ้ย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  เกนจิอ่ะเกนโอ้อุชิพาย
เอออย่าแพ้นะตอนนี้ห้ามแพ้นะอุตส่าห์เปิดคลิปดีๆ
<laughs> เฮ้ยมีคนเข้าไปแล้วอ่ะใครอ่ะ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เกนจิเหรอฮันโซเกนจิเกนจิ
นะ ตายไปแล้ว นี่ฮะก็จะพุ่งเป็นบั้งไฟแบบนี้นะ
ได้ได้เดี๋ยว ผมจะออกไปป้องกันครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยืนมีคนยืน
โอ้ยแม็กคีมันรู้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 
<chuckles> โอ้ my gosh
ไป teleport อยู่ตรงนี้
รอหน่อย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 
มันจะเห็น teleport ไหมเนี่ย
มันเห็นอยู่แล้วว่าถ้าเกิดมันเดินมาทางเนี้ยนะ
โอ้ย ตายไปดีว่าเอออย่างนั้นแหละ
ยิงพระอ้า ยิงฮันโซโอ้ยเกนจิ
เกนจิ เกนจิ
<chuckles> เหลือเกนจิเหลือเกนจิเหลือเกนจิ
อุ้ย โอ้ย ซอมบ้าซอมบ้าอยู่ไหนวะ
โอ้ย
เออเกนจิตายเกนจิตายเหลือเหลือซอมบ้าเหลือซอมบ้าเหลือซอมบ้าซอมบ้าตายเออโดนแม็กคียิงตูด
โอเค อ๋อมันพัง teleport ไปแล้วอะเธอ <chuckles> เดินมาคียิงตูด โอ้ยมันพัง teleport ไปแล้วอะเขาอ้าง teleport โจ่งแจ้งเกินไป
มันก็ต้องวางตรงนั้นแหละจริงๆแล้วอะแต่ว่าไอ้นั่นมันมันอ้อมหลังไหม
แต่จริงๆก็แต่ว่ามันควรต้องวางเออวางให้มันดูไอ้นั่นกว่า เป็นเราเราจะวางข้างล่าง เฮ้ยเข้าไปยืนแล้วโซเชียลโซเชียล
เอ้ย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  มันยึดมาได้หนึ่งเอ่อหนึ่งจุดแล้วนะฮะ
ไอ้บ้าไอ้บ้าเกนจิ เกนจิโอ๊ยตายอีกแล้ว
ทำไมพี่ขวัญไก่อย่างงี้ฮะเปลี่ยนไปซับเดี๋ยวนี้
<laughs> เฮ้ยแต่เราก็ฆ่าอยู่นะ
ไปเป็นฮิวเดี๋ยวนี้เลยฮะ
ขออีกหน่อยได้ไหมจะได้ติดแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโดนยึดแน่นอน
โอ้ยเออโดน
นั่นไง
หลบไม่รู้จะหลบยังไงทั้งไฮนูนทั้ง เนิร์ฟยิด
แย่มากแย่มากโอ้ my god ว้า
โดนยึดเรียบร้อยฮะ
แย่จุงเลยเพราะโอเคแหละเป็นฟาร่าอะกาก
ใช่เหรอ
ฟาร่ากาก
ใช่เหรอเราฆ่าได้หลายตัวเลยนะรู้สึก
โอ้ ย ฮันโซเกือบตายแล้วเหรอเมื่อกี้อะ แย่จุงเลย
ก็แค่เกือบอ่ะมันเข้ามาแล้วดีว่ามันเข้ามาแล้วเจน
เออเดี๋ยวเป็นฮิวให้ค่ะ
อะไร
เดี๋ยวจะเป็นโอซี
อะไร จะฮันโซอะไร
เมอร์ซี่มาช่วยทุกคนจากทุกภัยแล้วค่ะ
ฮันโซมันบินไปไหนละ
ใครเป็นอะไรบอกเมอร์ซี่มานะคะ
ใน <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ผลักพระลงเหวไป
<laughs> เอ้ยอันนี้ป้อมเหรอ
เฮ้ยดีว่าอยู่นี่ดีว่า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 
เฮ้ยมีคนเข้าแล้วอ่ะ
เกนจิเข้ามา
เกนจิเข้าเกนจิเข้ายิงยิงดีว่ายิงดีว่ายิง
เกนจิมันเข้ามาป่วนฮะเดี๋ยวมันก็ออกไปเห็นไหม มันออกไปเห็นมันออกไป
มันเข้ามาหลอยนิดหน่อย
มันเข้ามาป่วนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
คุณโอเคค่ะดิฉันมองไม่เห็นคุณค่ะ
อยู่นี่ฮะเออเรียบร้อย
ฮิวยากค่ะ <laughs> โอเคค่ะฮิวค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เมื่อกี้เหมือนเห็นอ๋อซอมบ้าทีมเรา
ซอมบ้าซอมบ้าฝั่งเรา
โอ้ย
มังกือดีว่าอย่าตายดีว่าฉันฮิวให้เธออยู่
โอ้ย เจ๊หิวหน่อยเจ๊ เอ้ยไม่ต้องแหละ
ฮิวเหรอเธอเธอเอาเลือดไปก่อนนะ เธอตายเหรอ
เออเรียบร้อยฮันโซไม่ตายฮะไม่ตาย มานี่มานี่มานี่ ดองอันติเอาไว้เพื่อการนี้ใครยิงกู
บ้าระวังซอมบ้าระวัง
อ๋อ
เกนจิเกนจิเกนจิ
ฮันเกนจิเกนจิละโอ้ยโอ้ยแม็กครีแม็กครี พระอูพระพระมันกลางอันติก่อน
เฮ้ยดีว่าดีว่าดีว่ากลาง
เกือบตายแล้ว โอ้ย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 
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อ้าหลบทัน
โอเคปลอดภัยปลอดภัยหายห่วง ว้าย
โอ้ยไม่โดนใครเลย มันหนีหมด
ก็ยังดีเธออย่างน้อยมันก็ยังหนีโอเคค่ะ
โอ้ยเร็วจินมากูพุ่งก่อนแล้ว
ยูจินอีกแล้ว
โอ้นู่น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 โอเคตายแล้ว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 
หลบด้วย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 
โอเคเหลือห้านาทีนะฮะ
โอ้ my god
โอเคดีว่ามันมาแล้วนะฮะตอนนี้ อะไรแม็กคีจะยิงเพื่อนเราเหรอแม็กคีจะยิงเพื่อนเราเหรอแม็กคี
ต้องระวังด้วยนะคะ <laughs> เต็งเต็งซอมบ้ามาซอมบ้ามา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนเห็นใครอยู่ตรงนี้ฮันโซ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีว่าดีว่าดีว่า
อ้าวฮันโซ ฮันโซตายดิฮันโซ อะไรโอ้ยซอมบ้า
อ้อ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  my god
พระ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 มึง Discord กูเยอะไปแล้วนะพระ ขอฮิวนะฮะเอ้ย ใครยิงพี่ขวัญ
อะ ฮิวฮิวพี่ขวัญฮิว
โอ้ยนี่ไงอืม โอเคดีว่าเรามาช่วยเธอแล้ว โอ้ยเราเราบินสูงเกินไป
ดีว่าเธอปลอดภัยไหมฉันฮิวอยู่อ้าวตายตายแตกแตกดีว่าสู้เขาดีว่า
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย
โอเคฮิวอยู่ฮิวอยู่ระวังฮันโซ
หนีไป หนีไป เธอระวัง <laughs> มันยิงเธอหัวเดียว ดอกเดียวหัวแตกตายเลยนะ
<laughs>
อืม
หัวแตกเดี๋ยวต้องระวัง
เออโอ้ยโอ้ย
<laughs>
ฮู้
โอ้ยกันดีอยู่กันดีอยู่นะคะสามนาทีค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย ฮันโซมองไปแล้วฮะตอนนี้ ดีว่าเข้ามาแล้ว
อีกสามนาท
เอาดีว่าเราด้วยว่ะ
ี ยิงไปยิงไปฟาร่า
ซัมบ้าอยู่นู่น กำลังเดินวนรอไม่รู้มันจะเข้ามา
ให้ damage แล้วอะอะยิงไป
เออ <laughs> กระเด็นเลย
โอ้ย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 
เลยดูอยู่นั่นแหละ ไปไปไหนก็ไป
<laughs> มาแล้วมาแล้วดีว่าบุกดีว่าบุก
หนีหนี เราหนีนี่เอาฮานโซก่อนเอาฮานโซก่อนเอาฮานโซ
ตายปะตายปะ
เกือบ เออเจ็บเจ็บดิเจ็บเจ็บ
เฮ้ยใครเจ็บอยู่ข้างนอกอะ ตายไปละหนึ่ง อ๋อซอมบรา
เออ
หลังหลังหลังดีว่าดีว่าหลัง
ตายตาย เออ ไม่ให้แฮกอ้าวแฮกกูจนได้ไอเบนเนี่ย จอม
ดีว่าพุ่งเขาไปไหนนั่นน่ะ
ดีว่ามันเจอโอ้
อ้ายเนิร์ฟดิสชิบหายชิบหายไว้ปวก <laughs> ซับตายหนึ่งคนกับป้อม
หลบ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  พี่ขวัญโดนวะ อะไรฮาโซยืนเนียนก็เห็นนะ
<laughs>
โอ้ย เราต้องเสียงดังมากไปแน่ๆเลยเดี๋ยวเราต้องไปปรับเสียงลงนะ
อะไรนะ
เราเสียงดังเกินไป
ใคร
เราเนี่ยแหละ
อ๋อ
โอ้ยโดน ต้องเข้าใจฮะเกมมันๆนะเกมมันๆ
เกมมันมันเกมมันมัน
เกมแบบ มันมาก
เกมมันมันจนทำใจไม่ไหว ระวังระวังเหมือนฟาร่ามันจะยิงมา
เอออะไรอะไร ดีว่าดีว่าโอ้โหอุ้ยอุ้ย ฟาร่าฟาร่ามันเอาอะเด็กมันเอาเด็กมันเอา
What the fuck
เด็กมันโอ้ยยิงกันยากมากฟาร่ากับฟาร่าอุ้ยนั่นโดนโดนนะ
เฮ้ยเหมือนมีคนเข้าแล้วพระพระพระ
เรียบร้อยครับอืม
ดีงามค่ะ
นะฮะซอมบ้าลาช็อตกูหมดเลยฮะ ไหนวะดิวกะ
มังกืออีกแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ต้นตบมันอยู่นี่ต้นตบมันอยู่นี่
จัดการมันค่ะลุกมันค่ะ
<laughs>
อย่างเถื่อน ว้ายโซเจอร์โซเจอร์โซเจอร์ช่วยฉันด้วย
ไอ้นี่มาแล้วนะ
โซเจอร์โซเจอร์ยิงมันยิงมันยิงว่ายิงมัน
โอ้ย ยิงไม่ถูกเลย
<laughs>
มันมีไอ้นี่เหมือนกันอ่ะฟาร่านั่นไงฟาร่ามันตายแล้ว
ใช่ใช่ต้องระวังต้องระวังมันมีฟาร่าด้วย
อะไรพระ อะไรพระอะไรพระโอ้ยิงไม่โดนเลยซอมบ้ามาเก็บดีมาก เออ
โอ้ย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 ไหวไหมน่ะ
ไหวฮะอัดอัดรูฮะอัดรูฮะ
ไหวไหมคะอัดรูเหรอคะ <laughs> อัดรูเหมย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 
อัดรูฮะ
เหมยหลังเหมยหลังเหมยหลัง
ฮึบ อืมมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเหมย
เรารอเก็บอันใหม่เลยนะเนี่ย
หลบแป๊บมัน I got you in my sight
โอ้ยหลัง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 มี got you in my sight ในบ้านเรา
โอ้ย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  ฟาร่าฟาร่ามันยิงกันยาก
โอ้ my god
ฟาร่าเจอฟาร่าโอ้ยโดนไปดอกหนึ่ง
โอ้ my gosh มันเป็นดนตรีที่ระทึกมากค่ะ
มันเอาสไนมาโอ้ยโอ้โหในที่สุดในที่สุดเราก็ตายนะฆ่าไปยี่สิบเจ็ดตัวเพิ่งตายครั้งเดียว
อีกสิบห้าวินาทีเท่านั้น ไหวไหมเนี่ย
โดน sniper สอยตูด เหลืออีกสิบห้าวิชนะแล้วฮะ
อ้า สู้เขา
ฮู้ชนะแน่นอน
แน่นอน
เย้ ฮู้ฮู
เย้้
เย้นะฮะในที่สุดนะครับแมตช์แรกเราก็ชนะ
แน่นอน คนโหดอยู่ในทีม เอ๊ะใครได้ฝั่งเราเหรอ
ใครฮะ ฝั่งเราครับฝั่งเรา เราแบบฆ่ามันเกือบตายฆ่าแบบยิงยิงเลือดน้อยๆหลายรอบไปใช่ไหม <laughs> ป้อมแม่งยิงทิ้งหมดเลย
โอ้ยแม่นอยู่นะ
ป้อมแม่งหลายช็อตเลย
อ๋อ มันได้ยูจินอ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ย <chuckles>
ต้องมีเราติดนั่นไง
ทุบใหญ่เลย อ๋
มีเราติดโหวตตัวเองแป๊บ
อ
<laughs>
ปวดซับสิคะ ซับนี่เหนื่อยนะคะ
ไม่โหวตฮะ ไม่เห็นทำอะไรเลย
ปาดเหงื่อแป๊บ ต้องคอยฮิวคนอื่น <laughs>
ดูเราคิวไปยี่สิบสี่ตัวไม่ตาย โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาอีกแมตช์หนึ่งนะฮะผม แมตช์แรกเราก็ชนะไปอย่างสวยงาม
แน่นอน
นะฮะได้ อี เอ็กซ์ พี มา ห้าพัน เลยทีเดียว
โหดไง เขา level up เลยอะ
โอเค โอเคอะไร <laughs> โอเค
โอ้ย โอ้ย
<laughs> โอเคนะฮะคราวนี้เรามาเป็นฝั่งบุกมั่งนะฮะซึ่งฝั่งบุกนี้พี่ก็ถนัดฟาร่าอยู่ดีแหละฮะ คือเดี๋ยวนี้พี่เริ่มเมนฟาร่าฮะเรียกฟาร่าบ่อย ฟาร่าแพทนี้มันขี้โก้ขี้โก
ขี้โกงขี้โกง
นะฮะแล้วก็ชุดที่พี่ใส่นี่เป็น skin ทองนะฮะเป็นเอ่อ
เมอร์ซี่ไปรัวๆ
ชุดกันดั้ม
เขาอั่นย้องเธออะ
<laughs> โคตรเหมือนกันดั้มเลย
ใช่ไหม เขาพิมพ์ว่าอั่นย้องนะ
อันยองอะไร
น่ะเกาหลีอะโคเรียอั่นยง
ไม่รู้ น่าจะให้อันยองอะไร
ริงเถื่อน
I will protect the innocent.
น้องริงเถื่อนน้องริงเถื่อน
อาจจะเป็น F โอ้โห ดูเวลฝั่งตรงข้าม
ไหน โอ้โห
เห็นแล้วสยอง
ดาวเพียบเลย
เราจะเจาะเข้าหรือเปล่านะฮะมาดูกันนะฮะ
เป็นร้อยสองร้อยสามร้อย
ตอนแรกเราต้อง
ฝั่งเรารวมกันก็
หัดหัดยิงพี่ขวัญก่อนนะฮะโดนทุกดอกฮะอย่างเงี้ย
สี่ร้อยดาว <chuckles> ห้าร้อย
อย่างงี้โดนทุกดอกฮะถ้าเป็นเอ่อเรื่องจริงนะฮะเป็นฝ่ายตรงข้ามพี่ขวัญตายไปแล้วนะฮะ นี่อ่ะโดนทุกดอกฮะบอกเลยว่าโดนทุกดอก
เออใช่
เจ็บเจ็บเจ็บฮะถ้าถ้าเป็นตัวจริงเจ็บ นี่นี่ นี่
ตึ๊ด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 
ตึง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 
ตึ๊ดตึ๊ด
นะฮะรออีกสิบวินะฮะ นี่เราพังพังข้าวของก่อน
จู
ผมว่ามันต้องมีอะไรแจ็คพอตอะไรแน่ๆเลย เราออกทีหลัง
อะไรเหรอ
เราออกข้างๆดีกว่าตี <laughs> โอ้ยออกข้างๆยังโดน
เนี่ยเหมยปิด
<laughs>
เหมยปิด
เกนจิเกนจิอืมขอคืนดอกหนึ่งเออมันปลาใส่เหมยเหมย
เหมยปิดประตูดัก
เหมยเหมย
เหมยมันปิดประตูดัก
เหมยอืมตายไปเหมย
โอ้ยลิงฉันไม่ฮิวเธอไม่ได้นะนั่นน่ะนะ
โอ้ยป้อมป้อมป้อม
<laughs> ลิงเถื่อนมาก ลิงนี่เข้าไปแล้ว อ่าลิงกลับมาแล้ว
อืม
โอ้ลิงริงริง
เออ เราขึ้นมาทางนี้ฮะ
ลิงเข้าไปบุก
โอ้ยดีว่าดีว่ามันผลักเราเตะฮิวเราหน่อย
อ้า อยู่กับลิงอยู่
เราหาทางเข้าอยู่ฮะบินนะบินฮะเอาใส่ชุดชุลมุนฮะบิน โอ้ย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 
แกระวังเกนจิหลัง
โอ้ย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  หนีหนีอยู่
เสี่ยวมาก ระวังระวังเกนจิกำลังจะเข้ามา
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใครเนี่ย
ยิงซาเลียเหรอ
เดี๋ยวไปหาฮิวคนอื่นก่อนนะ
ซาเลีย ซาเลีย
โอ๊ย <laughs> ตาย
โอ้ย
โดนเหมยยิง
ซาเลียไม่ตายว่ะ
โดน มา
ตายดิเออตายสักทีไหนวะใครยิงใครยิงเออมาดิมาดิโอ้ย เกนจิเกนจิตุ๋ยตูดเรา อุ้ยโอ้ยโดนแบชชั่นยิง
เกนจิจุด
ถือว่าดูเดือดนะฮะดูเดือดเลือดพล่านสุสีสุสี
จุดเดือดเผ็ดมัน
ทีมเรายังไม่มีตัว ดี พี เอส ที่แบบเป็นเอ่อ
หืม
เอ่อยิงแบบตอดเลือดเท่าไหร่นะฮะยกเว้นจะเป็นซอมบาซึ่งมันก็หวังผลไม่ค่อยได้นะฮะ
อือหือ
ยกเว้นจะเล่นเก่งจริงแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะยึดได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่มาทีมมันเหมือนจะเข้ามา
ดีว่ามาดีว่ามาดีว่ามาเหมยมา
เป็นไรนะฮะพี่มีอันติอยู่
ยืนไว้ยืนไว้โอเคค่ะ อุ้ยเนิบดิดเนิบดิดเนิบดิด โอ้ยไม่ทันจังแรด
ผมหลบทันนะฮะผมหลบอยู่ข้างหลัง
จังแรดเตี้ยง
อะไรอะไรดีว่าหุ่นแตกไปหุ่นแตกไปหุ่นแตก
ต้มจุก
อืม <laughs> ไส้แตก
เลย
โคตรเกลียดดีว่า อ่ะมันต้มจุกผู้ชีเจ้าแล้วมันก็นอนตายอยู่ตรงนั้นโอ้ย
โอ้ยแบทตินโอ้ตายตายตาย
โอ้ย หลบแป๊บ
เถื่อนมาก เขาวางป้อมได้เถื่อนมาก
<laughs> มันน่าจะตายแล้วแหละเราว่าโดนลุมขนาดนั้น <laughs> กูว่าแล้ว เฮ้ยเกนจิว่ะ เกนจิว่ะโอ้ยโดน snipe โอ้โหโดนหลายอย่างมากตอนนี้เจ็บเจ็บหนัก
Health restored.
โอ้ย sniper โอ้โห
อ้าวไม่ทัน
โดน snipe ยิงฮะ
sorry
snipe มันค่อนข้างแม่นเลยนะเวลสองร้อยสามสิบฮะ
ใช่ค่ะต้องระวัง
เราต้องหาวิธีไปจัดการตุยหลังมาแทนอุ้ยจังแรดใช้ได้
Raptora systems online.
มีโอกาสชนะสูงฮะตอนนี้
เดี๋ยวกลัวแป๊บหาคนฮิวก่อน
ยืนให้ครบหน่อยอีกหน่อยนึง
สไนเรายิงสไนเรายิงโอ้ยสไนนายยิงไปลูกยิงไปลูกฉันฮิวอยู่
บินบินบิน
ว้ายดีว่ามาค่ะ
บินเนียนเนียนบินบินเนียนเนียนโอ้ยโดน snipe ยิงโอ้โหเจ็บ
โอเคโอเคโอเคอย่าหนีเขา
โอ้ยไป
เออสไนยิงตายกำลังตามไป
ยิงป้อมมันก่อนนะยิงป้อมมันก่อนป้อมมันพังแล้วเออ อะไร sniper พี่เล็งน้องไว้นานแล้ว อะไรอะไรแอนนาอุ้ยโดนลุม อุ้ยโดนเลเซอร์โดนเลเซอร์
โอ้ยยิงไม่ทันเธอ sorry
ตอนนี้พี่ขวัญเป็นคิวที่นะฮะตายไวมาก
ใช่
My team needs
เป็นฮิวก็อย่างเงี้ยแหละ
โอเคจังไรจะได้ลิฟทายแล้วฮะ
โอ้ยบุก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 ชิบหาย
I need healing.
ตอนนี้นะ ฮะ skill เรา
My ultimate is
กันจิกันจิกันจิกัน
แค่เก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
กันจิกันจิ
เราจะไม่ค่อยมีประโยชน์ใน fight เท่าไหร่แต่เราช่วยได้ช่วย damage ได้
ดำดำดำดาดาดา
อุ้ย snipe snipe มึงจะทำไม snipe
ดา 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 โอ้ยฝั่งนู้นเขาก็กันโหดอยู่นะ
เออ snipe มึงจะเอาใช่ไหม snipe มึงจะเอาใช่ไหม snipe เออเดือดเดือด ขอยิงหน่อยเถอะแอนนา
ไหวไหมเนี่ย
ขอยิงหน่อยเถอะ
เอา damage ไป ลิงอย่างบุกอะ
ขอยิงขอยิงอีนี่หน่อย
ลิงจำติยังอะ อะตอมโดนอะตอม
อืมเราจัดการให้แล้วอุ้ยป้อมป้อม แบทเชียนแบทเชียน
แล้วทำไมเราตายคนเดียวอะแย่
แบทเชียน คนช่วยเธอไม่ทันไง
เราเลือดน้อยสุดใช่ไหม
เออโอ้โหเต็มดอก
นึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โห เจ๋งมาก
โอ้โอ้ จะวิ่งไปทันไหมคะเมอร์ซี่
Raptora systems
เฮ้ยจะชนะแล้ว
เมอร์ซี่
เหลืออีกติ่งมด
จะวิ่งไปชุบทันไหม
มีโอกาสชนะนะฮะ
วิ่งไปชุบทันไหม
ทันไอ้ไม่เอ
My servants never die.
อทัน มีโอกาสชนะแล้ว
อันแต่ว่าแต่ว่าจะสู้มันไหวไหม
เรายิงหลอยป้อมให้อยู่เรายิงหลอยป้อมให้แล้ว
นั่นไง ฉันชุบแค่ตัวเดียวเอง สวยแล้วดีว่าดีว่า
เออแอนนาเหลือแอนนาแอนนา
Securing the objective. Justice reigns from above.
เรียบร้อยวู้ฮู
เย้้
ไม่มีคนมายืนก็เสร็จเคสสิครับ โอเคเมื่อกี้ผมพาชนะนะฮะไปฆ่าตัวสุดท้ายแล้วก็ยืนนะฮะ โอเคโหถือว่าสองคลิปนะฮะอาจติดกันชนะรวดถือว่าทำได้สวย
แน่นอน
โอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนเลยครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้ว้ยนะครับ
เถื่อนไงเถื่อน โอ สี่ตัวเลยเหรอ
นะฮะกด subscribe ได้ที่รูปโลโก้ตรงนี้เลยนะฮะ
โหดมาก
ก็ดูคลิปเก่าๆตรงนี้เลย อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะเพราะว่า YouTube มันปรับใหม่นะฮะคลิปจะไม่ขึ้นนะฮะถ้าน้องๆไม่กดกระดิ่งเลยครับผม
ครับผม
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย